สำหรับวันนี้มาติดตามข่าวสารทางด้านสินเชื่อที่สำคัญ โดยบสย.นั้นให้ค้ำประกันสินเชื่อ Soft Loan Extra และสินเชื่อจากเมืองไทย แคปิตอลที่เตรียมเปิดสาขาใหม่ รวมถึง โลตัส มันนี่ พลัส ที่ผนึกกำลังกับ มาสเตอร์การ์ด เปิดตัวบัตรเครดิตใหม่ บัตรเครดิต โลตัส แพลทินัม จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะเริ่มต้นกับบสย.ที่ให้ค้ำประกันสินเชื่อ Soft Loan Extra วงเงิน 90,000 ล้านบาท โดยคุณสิทธิกร ดิเรกสุนทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.คุณวิเรขาสันตพันธ์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับและตรวจสอบสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ธนาคารแห่งประเทศไทย คุณสากุลลำภาสาระ ผู้แทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจาก 16 สถาบันการเงิน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการค้ำประกันสินเชื่อ Portfolio Guarantee Scheme ระยะพิเศษ Soft Loan Extra วงเงิน 90,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME กลุ่มลูกหนี้เดิม ที่มีสินเชื่อคงค้างตามพรก. Soft Loan พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 ที่จะครบกำหนดเวลาชำระคืนหนี้ในปี 2565 นี้ ให้สามารถมีสินเชื่อรองรับจากสถาบันการเงินต่อเนื่อง โดยมีบสย.เป็นผู้ค้ำประกัน เพื่อช่วยลดผลกระทบรักษาสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ SME และช่วยพยุงการจ้างงาน โดยมีรายละเอียดโครงการค้ำประกันดังต่อไปนี้ คือ 1. ชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกัน 2 ปีแรกเพียง 1% ต่อปี โดยรัฐชดเชยช่วยเหลือปีละ 0.75% รวม 1.5% และปีที่ 3 เป็นต้นไปชำระ 1.75% ต่อปี 2. ยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันสำหรับผู้ประกอบการ SME และ 3 ระยะเวลาค้ำประกันสินเชื่อนานสูงสุดถึง 8 ปี โดยบสย.เปิดรับคำขอค้ำประกันสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 โดยผู้ประกอบการสามารถรับคำปรึกษาฟรีที่ศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือบสย. FA Center เบอร์โทรศัพท์ 028909999 ในวันและเวลาราชการ หรือที่ LINE @dr.tcg ค่ะ และถัดมา Lotus Money Plus ได้ผนึกกำลังกับ มาสเตอร์การ์ด เปิดตัวบัตรเครดิต Lotus Platinum เพื่อลุยรีแบรนด์เจาะตลาด Gen Y ตั้งเป้ายอดใช้จ่ายบัตรเครดิตเติบโต 2% โดย โลตัส มันนี่ พลัส ผู้ให้บริการด้านบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล จับมือกับ มาสเตอร์การ์ด ผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีการชำระเงิน เปิดตัวบัตรเครดิต โลตัส แพลทินัม รุกตลาดกลุ่มคน Gen Y ไลฟ์สไตล์ทันสมัย ชื่นชอบความคุ้มค่า ชูจุดเด่นสิทธิประโยชน์ที่เหนือกว่า plus ความสุขทุกความคุ้มค่า เน้นไปที่การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและการซื้อสินค้าออนไลน์ เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยมอบส่วนลดเครดิตเงินคืน หรือคะแนนสะสมมากมาย พร้อมรุกปรับภาพลักษณ์แบรนด์ใหม่ให้สดใส ทันสมัย ดึงดูดลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย โดยจัดโปรสุดพิเศษรับความคุ้มคืนสูงสุด 15% สำหรับลูกค้าที่สมัครบัตรใหม่ เมื่อใช้จ่ายที่ โลตัส หรือ โลตัส ช็อปออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน ปี 2565 โดยตั้งเป้ายอดสมัครบัตรใหม่เติบโตกว่า 80% และยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเติบโต 12% ภายในปี 2565 โดยหม่อมราชวงศ์นิกสมาร์ท กรรมการผู้จัดการใหญ่ โลตัส มันนี่ พลัส ผู้ให้บริการด้านบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลชั้นนำ กล่าวว่าในโอกาสที่ โลตัส มันนี่ พลัส ได้ปรับภาพลักษณ์แบรนด์ครั้งยิ่งใหญ่ โดยเปลี่ยนชื่อและโลโก้ พร้อมก้าวสู่บทใหม่ในการให้บริการทุกเรื่องการเงิน ทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อ ภายใต้แนวคิด plus ความสุขทุกความคุ้มค่า โลตัส มันนี่ พลัส จึงเตรียมรุกตลาดบัตรเครดิตครั้งใหญ่ โดยได้ร่วมมือกับ มาสเตอร์การ์ด ผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีการชำระเงิน เปิดตัวบัตรเครดิต โลตัส แพลทินัม เพื่อขยายฐานลูกค้าโดยมุ่งเจาะตลาดกลุ่มคน Gen Y วัยทำงาน 25-35 ปี ที่มีไลฟ์สไตล์ทันสมัย ฉลาดใช้มองหาความคุ้มค่า ด้วยจุดเด่นของบัตรที่มอบสิทธิประโยชน์ที่คุ้มค่า ใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน เช่นรับคูปองเงินสดสูงสุด 3.5% ที่โลตัส รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 3% ที่ปั๊มน้ำมันเอสโซ ผ่อนสินค้าทุกชิ้น 0% นาน 3 เดือนได้ทางห้างโลตัส ผ่านแอป YouChoose เป็นต้น พร้อมมอบความสะดวกปลอดภัยในการใช้จ่ายด้วยเทคโนโลยี contactless แตะจ่ายแบบไร้สัมผัส ซึ่งน่าจะตอบไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี สำหรับในช่วงเปิดตัวลูกค้าใหม่ที่สมัครบัตรเครดิต Lotus Platinum ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน จะได้รับอนุมัติบัตร และได้รับความคุ้มคืนสูงสุด 15% เมื่อใช้จ่ายที่ Lotus หรือ Lotus Shop ออนไลน์นาน 3 รอบบิล สำหรับยอดใช้จ่ายสะสมไม่เกิน 15,000 บาท ส่วนลูกค้าปัจจุบันที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว บริษัทจะจัดส่งบัตรใหม่ พร้อมโปรโมชั่นเปิดใช้งานบัตร รับความคุ้มคืนสูงสุด 10% เมื่อใช้จ่ายแบบแตะจ่าย Tap and Go ที่ร้านค้าใดก็ได้ หรือผูกจ่ายกับ e-wallet ชั้นนำต่างๆ ได้แก่ True Money Wallet Shopee Pay และ Rabbit Line Pay ครบ 800 บาทขึ้นไปต่อครั้ง และรับเครดิตคืนเงินสูงสุด 10% ที่สถานีบริการน้ำมันเอสโซเมื่อใช้จ่าย 800 บาทขึ้นไปต่อครั้งในวันเสาร์อาทิตย์ โดยเงื่อนไขจะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะและล่าสุดคุณชูชาติเพชรอำไพประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน ผู้นำสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์และนาโนไฟแนนซ์ของเมืองไทย ระบุว่าจากสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศยังอยู่ในภาวะซบเซาและการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นตัว จึงทำให้รายได้ของคนไทยน้อยลง ในขณะที่รายจ่ายและค่าครองชีพสูงขึ้นทำให้ประชาชนมีความต้องการสินเชื่อเพิ่มขึ้น ซึ่งในส่วนของ MTC พร้อมที่จะยืนเคียงข้างคนไทยทุกคน และยินดีที่จะสนับสนุนสินเชื่อสำหรับประชาชนที่ต้องการทุกราย เพื่อให้นำเงินไปสร้างอาชีพและสร้างรายได้ โดย MTC ในฐานะเป็นผู้นำตลาดในธุรกิจนี้ ตั้งเป้าช่วยเหลือลูกค้าเพิ่มขึ้นจาก 2.5 ล้านคนเป็น 3.5 ล้านคน โดยมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้แก่เกษตรกร ค้าขาย และกลุ่มคนทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม โดยในปีนี้บริษัทได้วางแผนเปิดสาขาไว้จำนวน 700 สาขา เมื่อรวมกับสาขาเดิมที่มีอยู่ จะทำให้ภายในสิ้นปี 2565 จะมีสาขารวมทั้งสิ้น 6,500 สาขา ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่มีจำนวนสาขาและลูกค้ามากที่สุดในประเทศไทย เพื่อให้สามารถบริการแก่ผู้ที่ต้องการขอสินเชื่อได้อย่างทั่วถึงและกระจายในวงกว้างมากยิ่งขึ้น จึงมั่นใจว่าในปีนี้พอสินเชื่อจะมีการเติบโตประมาณ 30% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยประธานกรรมการบริหาร MTC กล่าวต่อถึงการประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย เรื่องหลักเกณฑ์คิดดอกเบี้ย ค่าบริการ เบี้ยปรับที่เหมาะสม และเป็นธรรมแก่ผู้ใช้บริการ โดยมีผลวันที่ 1 เมษายน ว่าทาง MTC ไม่มีความกังวลต่อประกาศดังกล่าวแต่ประการใด เพราะที่ผ่านมาบริษัทได้ปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างเป็นธรรมและเหมาะสมอยู่แล้ว โดยไม่เอาเปรียบและไม่เรียกเก็บซ้ำซ้อน รวมทั้งไม่มีการนำค่าใช้จ่าย หรือค่าประกันมารวมกับจำนวนหนี้และคิดดอกเบี้ยอีก แต่บริษัทได้เปิดเผยข้อมูลดอกเบี้ย ค่าบริการและเบี้ยปรับอย่างชัดเจน โปร่งใสให้ลูกค้าได้รับทราบอยู่แล้ว ส่วนความกังวลเรื่องหนี้เสียหรือ NPL ที่อาจจะเพิ่มขึ้นนั้น เรื่องดังกล่าวไม่น่าเป็นห่วง เพราะกลุ่มลูกค้าของบริษัทประมาณ 70% เป็นลูกค้ากลุ่มเกษตรกร ซึ่งที่ผ่านมาปริมาณผลผลิตและราคา ไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารามันสำปะหลังอ้อย อยู่ในระดับที่ดี โดยเกษตรกรสามารถนำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายมาชำระหนี้ได้ตามปกติ ประกอบกับปีนี้ประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง อันเนื่องมาจากน้ำในเขื่อนที่สะสมไว้มีปริมาณน้ำที่มากกว่าทุกปี ดังนั้นกลุ่มเกษตรกรที่ทำนาตามลุ่มน้ำต่างๆ สามารถทำเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี บริษัทจึงไม่กังวลต่อปัญหาความสามารถในการชำระหนี้หรือ NPL ของกลุ่มเกษตรกรแต่ประการใดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ